สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม ro Twilight นะครับ ซึ่งก็เป็นวันที่ สิบห้า แล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะมาดูในเรื่องของเนื้อหาที่มีการอัปเดตเข้ามาก่อนครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้นะครับจะมีในเรื่องของ การอุปกรณ์เข้ามาอีกแล้ว บางทีมันก็พักบ้างก็ได้นะครับ เข้ามาจนกูจำไม่หมดแล้วเนี่ยนะครับ ในเรื่องของวันนี้จะมีการอุปกรณ์เข้ามาให้กับเพื่อนๆนะครับ มันจะอยู่ในหมวดของหล่อใช่ไหม แล้วก็กัน นะครับ ซึ่งตอนแรกมีแค่เติมมนกับอาร์มนะครับ มีกันเข้ามาอีกแล้วนะครับ มันจะเบียดกันมาอะไรขนาดนั้นนะครับ ในตรงวันนี้ เอ่อ มีอะไรอีก skill อวยพรนี้ดูไปแล้ว แสดงว่าวันนี้มีแค่กันเข้ามาครับ ต่อมานะครับจะเป็นในเรื่องของชาร์ตอันดับ และแน่นอนครับว่า ชาร์ตอันดับนี้มันก็ต้องมาคู่กับแพ็คเติมเงินอยู่แล้วครับ สิ่งที่ผมพูดเสมอครับว่าเฮ้ย การที่เราจะเล่นกิจกรรมอะไรพวกนี้ครับ เราก็จะต้องกด กดในส่วนของกิจกรรมที่ มันให้ในส่วนของใบเล่นก่อน อ่า ใบเล่นอีเวนต์ก่อน เมื่อกี้มันบอกอยู่ใช่ไหมว่าเฮ้ย ได้ใบจากไหนบ้างนะครับ อ่า มันบอกให้เราคุณไปตีพวกนี้ มันจะได้แต้มฟรีมานะครับ อ่า ได้แต้มฟรีมา อ่า หรือเติมเงินอะไรอะไรก็ตามเพื่อที่จะไปเล่น Carnival นะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ ในส่วนของแต้ม Carnival เนี่ย เอาไปทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวดูอันดับก่อน นะครับ อ๋อ รอบนี้มัน อ๋อ มันจำกัดอยู่นะครับ ยังมี cap อยู่นะ ตอนแรกนึกว่าจะไม่มี cap แล้ว ยังมี cap อยู่ นะครับ อ่ะ มาดูเรื่องของการเล่นแต้ม Carnival กันบ้างนะครับ Carnival ก็จะมาทำตรงนี้ไหม ใช่ไหม อ่า ไม่ใช่นะครับ อันนี้คนละหมวดกันเลย นี่ลอตเตอรี่ และลอตเตอรี่ได้จากการตีบอสเช่นกัน เหมือนว่าจะไม่จำกัดจำนวนครั้งในการหาเลยนะครับ จนกว่ามันจะขึ้นคำว่า รับแล้วครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองตีตัวนี้ดูนะครับ ช่วยฆ่า เอ็ม วี พี ชิงมณฑลหนึ่งครั้ง หมายความว่าคุณจะต้องรอดูแชทข้างล่างครับ เวลามีคนมาตีมณฑลตรงนี้ครับ มันจะมีคำว่าช่วยอยู่ ถ้าเกิดมีคนกดมาปั๊บ คุณกดจับมือปุ๊บเลยนะครับ เพื่อไปตี นะครับ แล้วคุณก็จะได้ในส่วนของ quest นี้นะครับ ในส่วนของ quest อื่นมีอะไรอีกบ้างเนี่ย ผมขอพูดตรงนี้ก่อนเพราะว่ามันสามารถทำได้ทุกคนนะครับ จะมีในส่วนของ เอ็ม วี พี ชายแดนนะครับ อันนี้ผมซัดไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ เอ็ม วี พี ชายแดน อ่า เอ็ม วี พี ชายแดนมีอะไรบ้าง มีตัวนี้กับตัวนี้ใช่ไหม เมื่อกี้เขียนว่าหนึ่งทับสาม หมายความว่า ไอ้ตัวเนี้ย อ้าว อ่า มีกิจนี้ เดี๋ยว กิจนี้ก่อน ไอ้กิจนี้คือกิจเมื่อวานที่ผมพูดไปนะครับ อันนี้ก็ถือโอกาสตีให้ดูเลยนะครับ เออ ก่อนอื่นเลย มันมีฮีโร่ใหม่เข้ามาครับ นั่นก็คือ ขอ ขอเอียงคออ่านแป๊บนึงครับเพื่อน มันคือปลุกเทพธิดานะครับ นัก พี เค ตัวยงนะครับ เขาบอกว่างั้นเป็นนัก พี เค ตัวยงขออ่าน skill นิดนึงนะครับ อ่าเพื่อนๆอ่านในใจกับผมนะครับ <laughs> รู้สึกว่า skill มัน มี knock up อะครับเพื่อนๆมี knock up กับแบบฉีดปีดอะ ปีดแล้วโดนแล้วร่วงก็ ก็โหดแหละ แต่ผมชอบอีฟิตนะเอ้ยมีกักขังสิบวิ เนี่ย อันนี้โคตรอันนี้เลยนะ ในเขตนพดล นพดลนพดลนพดลนะ นพดลนะครับ แล้วก็ปลุกพลังเดี๋ยวมีตัวใหม่มาแล้วนะครับ สายฟ้าเงาปักษานะครับ ชัวร์ยังไงก็มีตัวใหม่ครับ มาทรงนี้นะครับ หมายความว่าเดี๋ยวสีชมพูจะมีครบสี่ตัวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นความต่างของพลังก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก
ที่ถูกขังชั่วนิรันดร์
นะครับวันนี้อาจจะพูด
สู่
อันนี้บ้างนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะได้แบบ ดูไม่ค่อยง่วงนะครับอ่ะวันนี้เราจะมาสุ่มกิจกรรมให้ดูกันนิดนึงครับ อันนี้นะครับ เราจะกดไป เรื่อยๆนะครับ อ่ะกดไปเรื่อยๆ มันครั้งละเท่าไหร่เนี่ย ครั้งละพัน เอาแล้วผมได้สีส้มมาไงครับ โอ้ยแล้ว ขึ้นยัง นี่ขึ้นชั้นมาแล้วครับ ขึ้นชั้นมาตรงนี้แล้วนะ ไปกันต่อเลยนะครับ ไปกันต่อเลยนะครับ ครั้งที่หนึ่งไม่ขึ้นชั้นนะครับ หมายความว่ามันจะมีโอกาสขึ้นชั้นกับไม่ขึ้นชั้นด้วยเหรอครับเนี่ย โอ้โห ถือว่าแอบเกลืออยู่นะ เอ้ย อันนี้เราต้องเอาดิครับ อันเนี้ย ยังไงก็ต้องขึ้นไปครับเนี่ย โอ้โห ไม่ได้ครับเพื่อนๆมันต้องขึ้นไปอะครับ อย่างเงี้ย อ่า ครั้งที่สองครับ ขึ้นยังขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นแล้ว สามอ่ะ ชั้นที่สามกดหนึ่ง กดสอง กดสามนะครับ ชั้นที่สี่กดหนึ่ง กดสอง กดสาม กดสี่ กดห้า กดหกโอ้โหสองเท่า อันนี้มึงไม่กดสิบสองเลยแก เอ๊ะ อันนี้กดสิบสองไหมถามแค่เนี้ย เมื่อกี้เท่าไหร่นะ หนึ่งสองสามหกฮะใช่ป่ะหนึ่งสองสามหก อ่ะดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ก่อนแป๊บนึง ผมว่าเผื่อมีไอ้นี่ครับ มันเผื่อมันมีไอสิ่งที่เรียกว่าแพ็คที่เราไม่ได้กดรับครับอ่ะแพ็คที่กดรับคืออะไรคือ คืนกำไรพวกนี้แหละเดี๋ยวเราจะไปทำมันให้หมดก่อน นะครับเพราะว่ามันจะได้คุ้มค่ากับเรานะครับผมจะได้คุ้มค่ากับเราโอ้แต่ว่ากว่ากูจะได้ใช้หมดมันก็ โอ้โห ได้ไปเดียวเองไม่เป็นไรกดเลยแล้วกัน เท่าไหร่เนี่ย เพื่อนๆนับต่อด้วยนะครับอ่ะผมนับเพิ่มใหม่หนึ่ง เอามาแล้วนะครับโอ้โห โดนไปเท่าไหร่ครับเนี่ย สองหมื่นห้าพัน อ่ะอันนี้กูต้องกดอันข้างบนอีกเหรอมึงไม่ให้กูฟรีไง อะไรอะสิบเศษเองเหรอ จริงปะเนี่ย จะได้สิบเศษเองใช่ไหมจริงปะเนี่ย ถามจริง โอ้โหหนักมากเลยนะเนี่ยนะครับเพื่อนๆโดนไปแบบ จังหนักอะนะครับเกือบล้างกระดานแล้วกูอีกนิดนึง เมื่อกี้ได้ตัวอะไรมาเดี๋ยวขอดูก่อนมันอยู่หน้าผสมครับมันคือตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้ปั๊บ โอ้โหสำคัญคือสำคัญคืออะไรรู้ไหมสำคัญคือตัว defense แทนที่มึงจะให้ตัว อี พี กูมาก่อนไง จัดไปนะครับเดี๋ยวเราจะกดให้หมดเลยนะครับ เอาทีเดียวมาเลย โอเค ได้ละ รางวัลใหญ่สิบเศษ โอ้โหตัว อี เอ็กซ์ พี ไอ้เชีย โอ้โหมันเอาเยอะจัด มันเอาเยอะจัด โอ้ แล้วถามจริงว่าตอนนี้เขาแข่งอันดับ อี พี กันอยู่อ่ะมันจะไม่เอาได้หรอวะตัวเนี้ย เออเกมมันล่อซื้อจัดเลยครับเพื่อนๆโอ้โห เมื่อกี้เราโดนไปประมาณ ยี่สิบหกเค ไหมมาสตาร์ทอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ดเค นะ เออ อุ๊ย อันนี้จะล้างกระดานแล้วเนี่ย โอ้ยมันแตกไปแล้วต่อหน้าต่อตาเลยครับเพื่อน <laughs> ต่อหน้าต่อตาเลยครับงงเลย เออกระดาษมึงมันกระดาษหนึ่งมันประมาณ สิบหกเค ป่ะ โกงเลย เมื่อกี้ไปกินเมื่อกี้มากินเราไปเยอะนะ แป๊บนึงนะครับเพื่อนๆ เก้าร้อยเอ็ด ก็คือเมื่อกี้เราสุ่มไป เก้าร้อยเอ็ดครั้ง <laughs> คือกูล่อการันตีแล้วปะเนี่ยใช่ไหมถึงไหม ถ้ามันตกมันตกมันตกอ้าวชิบหายละ แล้วไปกดโดนเฉย อ้าวขึ้นชั้นเลย เอ๊ะ <laughs> อะไรเนี่ยไปกดโดนขึ้นชั้นเลย โอ้โหแต่เมื่อกี้ผมกดทีเดียวอะเอองงเลย แสดงว่าด่านยิ่งไกลยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ จริงๆแล้วเพื่อนผมบอกว่ามันกดแค่หกร้อยเอ็ดครั้งนะ ในส่วนของ อันที่สามอ่ะ เออ มันเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ากดเมื่อเช้ากันอยู่นะครับ งงเลยทีนี้ วี สิบสอง ก็ ยังไม่ได้ซื้อเพชรจะหมดแล้ว เดี๋ยวดูเหรียญแมวก่อน เหรียญแมวเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วครับ ไม่ ไม่ ไม่พอแบบไม่รู้นะ แต่ถ้าเกิดเอาจริงๆอะเอาสีชมพูก่อนก็ได้นะ เพราะว่าสีทองกับสีชมพูมัน ใช่ไหม เนี่ย สีชมพูก็ได้แล้วอะ สีชมพูมัน เอ็กซ์ พี ก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไง เออ แต่พอมันเป็นสีทองเพิ่มพิษเข้ามา กูถามจริง มันมีคนหลบเยอะขนาดกูต้องเพิ่มค่าฮิตเรทด้วยไง เออ งงๆเหมือนกันนะ แล้วไอ้กิจกรรมเนี้ย โอ้โห บอกเลย แจ็คพอตออกอย่างยาก ไม่ใช่กูคนนึงอะ ไม่เคยได้เลย ได้นี่คือต้องโดนประมาณ ประมาณเป็นหมื่นนะครับ แม่งเข้าเนื้อนะครับ กิจเนี้ย กิจเนี้ยคือเข้าเนื้อนะ อย่าไปหาหมุนนะ ดวงไม่ดีอะนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ให้ดูบรรยากาศของการเล่นรูเล็ตเดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาหมุนกันอีกทีนึงนะครับ
วิญญาณนรกที่ถูกขังชั่วนิรันดร์ ไปสู่สุคติ
ในตรงส่วนนี้ อ่ะ อ่ะ มีฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจบ้างสำหรับการชาร์จเพิ่มพลังลบนะครับ อันนี้เป็นไต่อันดับเบบีนะครับ เบบีคืออะไร เบบีคืออันนี้นะครับ ไปดูก่อนมีอะไรให้เราซื้อบ้าง อ่า ไม่มีอะไรให้เราซื้อ เราไปดูหน้าเบบีของเราครับ เบบี เบบีจะเป็นหน้านี้นะครับ อ่า เบบีนะ ถ้าอ่าน ถ้าอ่านตามนี้นะ อ่า มันเขียนว่างานแข่งไต่อันดับเบบีนะครับผม อันนี้มันคือค่าพลังที่เราอัพไว้อยู่แล้วปะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะ มันจะไอ้นี่เลยนะ หรือว่าเราอัพเพิ่มขึ้นไปวะ เบบีอะ มันน่าจะเอาจากอันเดิมของเรามาคิดนะครับ ดูจากทรงแล้วนะ เพราะว่า มันนี่ครับ เพราะว่ามันเป็นพลังที่ผมคุ้นๆตาอยู่ แสดงว่า แสดงว่าไม่น่าจะเกี่ยว หรือเกี่ยววะ นั่นแหละ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูจอเพื่อนๆดูนะครับ ว่าอันดับเบบีของเพื่อนๆอันดับเท่าไหร่แล้วนะครับ มันยังไงก็สู้ๆตรงนี้นะครับ มันได้ของรางวัลที่ผมพูดตรงๆนะ ถ้าเทียบกับของรางวัลอันอื่นนะ อันนี้โคตรเฉยเลย โคตรเฉยเลย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้
วิญญาณนรกที่ถูกขังชั่วนิรันดร์ไปสู่สุคติเถอะ
ไม่น่ามีอะไรละ อ่ะ โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราก็มาหมุนกาชากันต่อเลยแล้วกัน มันก็ต้องเอาอยู่แล้วนะครับ โห มันอันนี้ว่ะ อ่ะ สอง หนึ่ง สอง นะ ถ้าตามสเต็ปอันนี้จะต้องสามนะครับ ถ้าตามสเต็ปนี้จะต้องสาม หนึ่ง สอง สาม นั่นไง ล็อก ล็อกใช่ไหม ต่อไปเนี่ยหก นะครับ หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นั่นไง หกไหมล่ะครับ เออ หกไหมล่ะ นะครับ ต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเหมือนกันนะครับ หมดนะครับ โอ้โห กูขนลุก กิจอะไรครับเนี่ย อ่ะ อีกอันหนึ่งก็รับฟรีใช่ไหม กดแล้วรับฟรีแล้วปะ อ่า รับฟรีนะครับ โอเค โอ้โหโห ตู้ใบอีก ไอ้เหี้ย มีให้เลือกอีก กูเหลือเชื่อมาก นะครับ โคตรหนัก หมดตูดพอดีเลย เหลือสองพัน เหลือสองพันร้อยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเราหลอมก่อน เดี๋ยวของมันคืออะไร เหมือนจะไม่ดีใช่ไหม มันคือ มันคือรถป่ะ มันคืออะไรอ่ะเพื่อนๆ มันคือตัวอะไรอ่ะ Active สัตว์ขี่ชัวร์ ผมว่าสัตว์ขี่ ผมว่าสัตว์ขี่แน่ๆเลยครับ สภาพเนี้ย ผมดูจากทรงแล้วนะ มีแค่ มีคำว่าขี่ข้างๆเนี่ย เดี๋ยวเราเราขี่จะเป็นรถแบบนี้ครับ แต่เวลา ต่อสู้ ก็จะเป็นแบบนี้ เหลือเชื่อมากนะ <laughs> ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวไว้เราเจอกันใน อี พี หน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ ไปละ